สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้วันที่ 11 เดือน 11 ปี 64 ครับมาทำการบ้านหุ้นหลังตลาดปิดกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ร่วมทำการบ้านกันทุกวันหลังตลาดปิดอย่างนี้นะครับ มาดูในส่วนของเนื้อหาครับวันนี้จะขออนุญาตกระชับนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมีธุระนะครับ ก็จะคลิปจะสั้นนิดนึงนะครับ เซ็ตนะครับวันนี้บวกไป1จุดเศษนะครับแล้วก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ คร่าวๆตามนี้นะฮะซึ่ง ค่อนข้างแคบนะครับค่อนข้างแคบแล้วก็ มีหุ้นที่เทรดได้เนี่ยก็คือในแต่ละวันอาจจะไม่เยอะมากนะครับแต่ก็พอหาได้เดี๋ยวมีตัวไหนบ้างมาดูกันนะครับเป็น time frame day ทั้งหมดนะครับที่เราเอามาให้ดูในการบ้านวันนี้ครับตัวแรกครับ BLA ในหุ้นทุกตัวท่านอย่าลืมไปส่อง งบการเงินดูนะครับงบไตรมาส 3 ต่างๆว่าออกหรือยังอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้ายังไม่ออกนั่นก็หมายความว่าท่านยังแบกรับความเสี่ยงทางด้านงบการเงินอยู่แต่ตัวไหนออกไปแล้วก็แสดงว่าสะท้อนไปแล้วนะครับนั้นก็ เรียกได้ว่าจะไม่มีความเสี่ยงทางด้าน งบการเงินที่จะประกาศออก ภายในวันที่ 15 เดือนนี้นะครับ มาดู BLA วันนี้ขออนุญาตไม่เขียนพิมพ์ใหญ่ให้ดูนะครับก็ฟังเอานะครับว่าพูดถึงตัวไหนอยู่อันนี้คือ BLA นะครับ มีจุด Golden Cross ขึ้นมานะครับตามภาพ ยังไม่เกิดดีด้วยซ้ำนะเนี่ยแต่เกือบเกิดแล้วนะครับแต่ก็แนวต้านนะครับแนวต้าน 32.5 ครับ จุดโลนะครับ 29 28นะครับใช้จุด stop loss 28เนี่ยแหละไปก่อนนะครับแนวต้าน 32.5 แล้วก็ ตามนี้ครับลองดูว่าจะไปได้ถึงไหมนะครับในวันนี้วอลลุ่มก็โอเคดีทีเดียว8ล้านหุ้นนะครับวันนี้ มาดูตัวต่อไปครับชโยนะครับ ตัวชโย เป็นหุ้น เทรนลงมาพักหนึ่งแล้วแต่ว่า เราก็พอจะเจอฐานแล้วฐานเขาอยู่แถวนี้ นะครับฐานที่เขาดีขึ้นไปคือ 11.3 แล้วก็วันนี้ทำท่าเบรกแนวต้านตรงนี้ได้ด้วยนะโผล่ไปหน่อยนึงคือแนวต้านของเขา 12.2 ครับวันนี้มาปิดอยู่ 12.3 ถือว่าปิดดีทีเดียวนะครับแนวต้านถัดไป 13.7 ครับเอาข้อนี้ก่อนไม่ต้องหวังไกลถึงข้างบนนี้นะแนวต้านไกลก็คือ 15.4 ค่อยว่ากันนะครับ ในสำหรับตัวชโยนะครับชโยกรุ๊ป มาดูตัวต่อไปครับดิโตนะครับ ดิโต วันนี้ดิโตนะครับ ก็ขึ้นมานะครับทรงคล้ายๆ BLA เลยแต่ไม่เกี่ยวข้องกันนะวอลลุ่มก็4ล้านหุ้นเห็นจะได้นะครับก็โอเค นะครับรูปทรงดูดีทีเดียวฐานราคาอยู่แถวๆ 15.5 นะครับ stop loss ไม่ควรใช้ตรงนี้หรอกควรใช้แถวๆ 16.5 นะครับตัวแถว Golden Cross ตรงนี้ นะครับ จุดแนวต้านถัดไป อยู่ที่ 18.7 ครับลองดูครับตรงนี้ไหวไหมนะครับไปทำการบ้านกันต่อแล้วกัน นะครับสำหรับตัวดิโตนะครับมาดูตัวต่อไปครับ KEX โอ้ตัวนี้แข็งแกร่งมากเลย3วันนะครับก็เป็นการบ้านตั้งแต่วันที่ 9 แล้วถ้าใครดูรายการของเรานะวันนี้ก็เรียกได้ว่า3แท่ง หนาๆเน้นๆนะครับเน้นๆเลยสำหรับตัว KEX ถ้าไม่กลับตรงนี้จะกลับตรงไหนใช่ไหมเพราะว่าราคาลงมาตลอดเลยตรงนี้ก็เหมือนจะมีสัญญาณ buy signal เข้ามาอย่างค่อนข้างแข็งเลยนะตัวนี้นะครับแนวต้านอยู่ที่ 40.5 ครับผม ตอนนี้ 38 อยู่ก็ยังพอไปลุ้นไปต่อได้ในวันถัดๆไปนะอาจจะมีแดงแซมบ้างอะไรบ้างก็ไม่แปลกนะครับแต่ตอนนี้มันยังเขียวเขียวเข้มๆเลยครับเขียวแบบเขียวหนักๆเลยใครที่เก็บมาตั้งแต่วันจันทร์นะครับที่เราทำกันบ้านนะครับแท่งนี้นะครับ ก็ ยินดีด้วยนะครับตอนนี้ขึ้นไปไกลแล้วนะครับ ฐานเดิมอยู่ที่ 32.5 ยก stop loss ตามไปได้เลยครับใครที่มีอยู่แล้วก็ run อยู่นะครับ stop loss มาอยู่ที่ 35 จุด เท่าไหร่เนี่ยตรงนี้นะ แถวแถว 35.50 อ่ะนะครับก็แถวจุด golden cross ถ้ามันหลุด 35.50 ลอง run ไปดูครับตรงนี้ขึ้นแรงดีจริงๆนะครับ แข็งแข็งเป็นหินเลยนะครับในวันช่วงหลังๆนะกดลงมาจริงแต่มีดีดขึ้นตลอดนะครับแท่งยาวเลยทีเดียวมาดูตัวต่อไปครับ TKS นะครับ TKS วันนี้เจอ Golden Cross TKS ครับฮะ ก็เก็บไปนะครับแล้วก็ไปลุ้นแนวต้าน 14.3 จุดฐานนะครับฐานเดิมอยู่ที่ 11 ถ้วนนะครับแต่ถึงตอนนี้แล้วยก stop loss ตามไปที่ จุด Golden Cross หรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนคือ 11 จุด 12.2 ครับโดยประมาณให้ 12.2 เลยหลุด 12.2 คัดทิ้งไปก่อนนะครับเราไม่หลุดลอง run ไปสักหนึ่งแนวต้านก่อนนะครับก็น่าจะพอใจแล้วสำหรับตัว TKS มาดูตัวต่อไปครับตัวต่อไป RS เนี่ยวันนี้ก็ทำฟอร์มมาดีเหลือเกินนะครับใช้ได้เลย ก็มาปิดอยู่ที่ 18.9 ครับดีที่จริงดีมา 2-3 วันแล้วแต่ volume ไม่เยอะนะครับ volume ไม่เยอะวันนี้เยอะเยอะไปพิเศษเลย30 ล้านหุ้นนะฮะถือว่าเยอะมากนะ แนวต้านเดิมอยู่ที่ 18.8 วันนี้ผมไม่ได้เข้าเพราะว่าผมกลัวว่าจะติดแนวต้าน 18.8 แต่ว่ามันมาบอกว่าตรงท้ายตลาดมันปิดสูงไงปิด 18.9 แล้วก็ ตั้งตรงขึ้นไปตรงนี้นะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวว่าน่าตามไปไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ายังไม่หลุด 18.8 ลงมาผมว่าก็พอตามไปได้ครับแนวต้านอยู่ที่ 20.1 ครับแนวต้านใกล้นะฮะ แนวต้านไกลอยู่ตรงไหนครับไกลจริงๆนะครับแสดงว่าตัวนี้ดอยกันสูงมากครับไกลจริงๆค่อยว่ากันครับแนวต้านไกลครับ26นู้นนะครับโอ้โห เอา 20 ให้ได้ก่อนนะครับตรงนี้ ฐานเดิมนะครับฐานเดิมจุดดีดเลยอยู่ที่ 6.8 โอ้โหหุ้นตัวนี้ลงถึง16เลยเนาะ นะครับมาไกลครับลงมาไกลมากนี่ก็ลุ้นดีดครับดีดสั้นๆแล้วกันตัวนี้ครับสัก20โอเคละในตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้า หลุดนะครับจุดแถวๆนี้ครับ 17.4 ไม่คุยละคัดทิ้งอย่างเดียว นะครับก็ครบถ้วนในทุกตัวเดี๋ยววันนี้มีธุระนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องรีบไปก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ